ถูกบอ แล้วก็กดปุ่ม เฮ้ย มันเข้าไปแล้ว อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเข้าเข้างงง
YuRiukuri。
สวัสดีค่ะพบกับยูริอูคูริกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะลอง review นะคะ เครื่องม้วนผมอัตโนมัติ และหวีผมไฟฟ้าในราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะจ๊ะเออเพิ่งสอยมากับ Shopee สดร้อนๆเลยนะคะ ส่งมาแล้วถึงแล้วก็ไม่เคยใช้บอกตรงๆว่าอันนี้จะเป็น review ที่แบบสดมากก็คือไม่เคยใช้เราจะมาแกะลองไปพร้อมๆกัน แล้วก็ความรู้สึก impression แรกในการใช้เนี่ยมันเป็นยังไงมันโอเคหรือเปล่าราคาแค่หลักร้อยเนี่ยมันคุ้มค่าไหมหลักร้อยยังต้องคิดแต่ปกติอะเราจะใช้เครื่องม้วนผมเครื่องหวีผมเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเป็นราคาหลักพันใช่ปะแต่เนี้ยแค่หลักร้อยนะคะ เราก็เลยอยากจะรู้ว่ามัน work ไหมไหนๆเราก็เสียตังค์ซื้อมาแล้ว มันต้องใช้ไม่ใช่มาวางไว้เฉยๆมันก็ไม่โอเคเนาะซึ่งสองยี่ห้อที่ยูริซื้อมานะคะ จะเป็นท่านี่เลย จะมี Vivid and Vogue ตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าตา เพราะว่าคน review ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อันนี้เป็น Cool Styler นะคะ ก็เห็นเขาบอกว่ามันเป็นบริษัทแม่เดียวกันเพราะยูริสั่ง Shopee มาก็คือเว็บเดียวมันก็ส่งมาพร้อมกัน เออ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เออ บอกราคาก่อน ราคา สองตัวนี้เท่ากันนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นที่ซื้อมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ตีไป แปดร้อย บาทละกันเนาะเออเดี๋ยวเรามาลองที่ตัวหวีไฟฟ้ากันก่อนละกันนะจ๊ะ เพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งสระผมมาเสร็จๆร้อนๆไดมาแห้งพอดี แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบคือยูริว่าคนผมสุขภาพดีอยู่แล้ว มันก็จะมีความตรงนะ แต่มันก็จะมีความแบบพองๆ พองๆเขาเรียกอะไรอะมันจะแบบฟ่อนๆหน่อยอะเขาเรียกแบบไม่ค่อยทิ้งน้ำหนักไม่ได้เงางามมากขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่ทำการหนีบกันอะไรคือยังไม่ได้โดนความร้อนอะไรมาก ก็แค่ไดแบบเป่าๆเป่าๆไม่ได้ใช้หวีนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้เป็นตัวหวีไฟฟ้า เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เขามีเป็นคู่มือมาให้ด้วยแหละ คู่มือแบบง่ายๆอ่ะง่ายๆมากๆเลยอ่ะเขาก็จะเขียนว่าแบบกดปุ่มนี้กดปุ่มนั้นโอเคโอเค แล้วก็จะมีเป็นการ์ดก็เป็นพวกเบอร์ติดต่อว่าถ้ามีอุบัติเหตุอะไรก็ติดต่อไปทางร้านได้ เสร็จแล้วก็จะอันนี้เป็นคู่มือ ข้างในหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้จะมีเป็นตัวกิฟต์แบ่งผมสองตัว แล้วก็มาถึงก็เจอหวีเลย ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย หน้าตาดูดีมากทุกคน คือยูริเลือกสีแบบ pink rose gold มานะ สวยมาก มีความแบบ โอ้โห ดูดี อ่ะ อย่ารอช้า เราไม่ต้องมาชมมาก แต่เท่าที่ดูว่าหน้าตามันโอเค แล้วก็ ดูไม่แบบเป็นพลาสติกกะโหลกกะลานะคะ แล้วก็แบบไอ้ตรงนี้ก็หมุนได้รอบทิศทางด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้มีความขีบ rose gold เอ้ย ดูดี คือดูดีเลยอ่ะ ดูดีเลยอ่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แปดร้อย อืม ดูดีเลย เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กลองใช้กันเลยสำหรับตัวหวีนะ อันนี้จะแบบ review ไร้ความวิชาการใดๆทั้งสิ้น เราจะเหมือนเป็นคนแบบมาแกะลองใช้ให้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มัน work ไหมอ่ะ ขอเสียบปลั๊กก่อน อ่ะ มาลองเปิดนะคะ อันนี้เป็นแบบหน้าตาสัมผัสเหมือนมันไม่มีปุ่มอะไรตรงนี้นะ เขาบอกให้กดตรงนี้ค้างไว้ มันก็จะเปิดเครื่อง ติด อ๋อ นี่เอง มันก็จะเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่ามันสามารถปรับอุณหภูมิได้โดยใช้ตัวนี้ตัวนี้ แต่ว่าต้องทำให้ปิ๊บปิ๊บหายไปก่อนโดยการกดสองครั้ง อ่ะ หายไปปุ๊บแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ เอ้ย มันเป็นแบบเหมือน touch screen นะเธอ เฮ้ย ราคาดีมากกับฟังก์ชันแบบนี้นะคะ อ่ะ พอเราแบบไม่ได้ไปจับอะไรมันก็จะล็อกอุณหภูมิค้างไว้อย่างนี้ ซึ่งยูริเดี๋ยวลองแบบแรงสุดสูงสุดไปเลยนะ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าแรงสุดเนี่ยเครื่องมันแบบร้อนมากไหม ตรงเนี้ยมันสามารถโดนอะไรอะไรได้ไหม มันจะทำให้เหมือนพลาสติกมันร้อน over เกินไป มันจะเป็นอันตรายต่อเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอไอ้ที่มันกระพริบกระพริบกระพริบแบบมันค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างรอเครื่องร้อนก็เดี๋ยวมาแบ่งผมกันก่อนนะ อันนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนกิ๊บแบ่งผมมาให้สองอัน ซึ่งสองอันพอไหมก็ก็พอเลย ก็ถ้าผมหนามันก็จะแบบนิดนึงอ่ะแล้วก็เป็นแบ่งบนแบ่งล่างแล้วกันเนาะ ใครไม่แบ่งเลยก็ได้นะ จริงๆใช้พวกหวีไฟฟ้ายูริว่าไม่จำเป็นต้องแบ่งผมปะไม่รู้อะหนีบไว้ก่อนละกัน หนีบให้มันประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งแบ่งครึ่งบนครึ่งล่าง ไม่ต้องแบ่งเยอะมากเพราะเราไม่ได้แบบจะม้วนผมจริงจัง แต่เดี๋ยวไอ้เครื่องม้วนผมอัตโนมัติอะจะม้วนให้ดูจริงจัง อันนี้จะหวีให้ดูคร่าวๆว่ามันตรงได้ขนาดไหนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมันเพิ่งสระมา มันก็จะแบบฟูๆหน่อย โอเค เครื่องร้อนแล้วนะคะ นี่พอร้อนแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะไม่กระพริบแล้วนะ มันก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ ทีนี้เรามาดูอุณหภูมิ เฮ้ยจับได้ ไม่ร้อน คือมันแบบมันอุ่นๆนะทุกคน ตรงนี้คือโอเคเลย จับได้ ทัชได้ มีความกลัว ตรงนี้ก็คือโดนได้นะคะ คือมันเป็นความอุ่นที่มันไม่พองอะเนี่ยเห็นปะก็คือรอบๆก็คือโดนได้ ซึ่งความร้อนนะมันจะอยู่ข้างในตัวแกนนะ ดังนั้นการที่เราสอดผมเข้าไปอ่ะมันก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ผมอยู่เย็นๆนะ เราจะใช้วิธีอย่างนี้แล้วกันนะ นี่เอาผมสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หวีลงมาค่อยๆ ชวี เออ มันก็ลื่นดี ไม่กินผมนะ นี่ เออ แต่มีควันนะทุกคน มีควัน เออ แต่มันก็โอเค ไม่ ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าใครกลัวผมเสียนะ ยูริแนะนำว่าใช้พวกสเปรย์ปกป้องผมจากความร้อนก่อนใช้นะคะ เนี่ยมัน เนี่ยมีความโค้ง สมมุติเราทำให้มันโค้งใช่ปะ เราก็แค่ดึงอย่างนี้ แล้วก็ หมุนหักข้อมือหน่อย เฮ้ย มันก็จะโค้งเลยอะดูดิ แล้วผมก็มีความเงา โอเคเลย แต่เมื่อกี้มีควันนะตกใจ ไหนลองทำแบบในลักษณะแบบหวีอย่างนี้ดิ เอาหวีอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวแกนมันจะไม่ค่อยเข้าเส้นผมมากนะนะคะ ดังนั้นที่เราจะหวีแบบนี้ให้เราจับผมด้วย ก็หวีได้ แต่จริงๆริว่าท่าเนี้ยโอเคสุด เห็นปะอ่ะ ข้างที่หวีกับข้างที่ไม่หวี เห็นความเงาป่ะทุกคน เฮ้ย ถือว่า work เลยนะเนี่ย เงาเหวิงเลย อันนี้แบบฟ่อนๆ อ่ะ เรามาดู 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 เดี๋ยวจะหวีแค่นิดเดียวพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะม้วนผมต่อ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันก็จะเข้าไปตามซี่ๆ ถือว่าโอเค ตัวนี้ลื่นผมดี แล้วก็คือเราสามารถจับตรงนี้ได้ด้วยในระหว่างทำ อาทิเช่นแบบนี้ที่จะบอกก็คือเราทำอย่างนี้ เราสามารถมือจับแบบนี้ได้ด้วย ไม่ให้ผมมันกระเด็นกระดอนออกมา ก็คือมันจะไม่ร้อนนะ มันจะแค่อุ่นๆ มันก็ลดโอกาสการพองมือลวกมือนะ โอเคเลยใช้ง่าย แล้วก็ทำให้ผมโค้งได้ด้วยอะคือถ้าใครผมไม่ได้หยิกมากนะยูริว่าใช้หวีไฟฟ้าแบบนี้มัน work นะ ไม่ต้องมาใช้เครื่องหนีบผมอะเฮ้ยเห็นบ้ามันไม่ฟูแล้ว มาอีกชั้นหนึ่งไหนๆก็ทำแล้วทำทั้งหัวแล้วก็อย่าม้วนผมทีเดียว จะได้แบบ สวยๆนะคะ ไม่มีหวีด้วยไง แล้วก็ใช้หวีเนี่ยแหละ อ่ะลองหวีเข้าๆเพราะเนี่ยพอพอเราหวีอย่างเงี้ยมันไม่เข้าไงทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้นะต้องยกขึ้นมาหน่อย work นะเนี่ยดูดิเงาเลยอะเทียบอีกข้างดิใช้ง่ายมาก จริงๆแทบไม่ต้องแบ่งผมเลยอะจริงเรายกมาแบบนี้ใช่ปะมันก็คือเก็บผมได้หมดแล้วนี่ยูริเป็นคนผมหนามากๆมากๆมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือยาวใหม่อีกแล้ว สงสัยจะต้องได้เลิกตัดบริจาคผมอีกรอบแล้วนะคะทุกคนข้างหน้าทำอะไรได้บ้างทำแบบนี้ได้ไหม เอ้ยได้อยู่ แต่ตรงนี้เรายังไม่อยากทำอะไรมาก เราทำเป็นปัดๆพอ อ่ะทุกคนนี่คือหวีเสร็จแล้วเป็นไง โอ้โห เงามากคือเลียอย่างที่บอกว่าเป็นคนแบบผมสุขภาพดีอยู่แล้ว คือไม่จำเป็นต้องหนีบอะไรเยอะใช้หวีไฟฟ้าเนี่ยคือแบบกลายเป็นว่าเหมือนแบบไปไดผมที่ร้านมาเลยอะกลายเป็นแบบเงา แล้วก็ผมรู้สึกก็ไม่ได้เสียหรือร้อนจนเกินไปนะ ขนาดยูริเปิดอุณหภูมิสุดแล้วก็ผมมีความเงาดีนะคะ แล้วก็เวลาปิดเนี่ยก็แค่ กดปุ่มนี้ค้างไว้ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ่ะต้องทำอย่างนี้ก่อนแล้วกดนี้ค้างไว้ โอเค เขารู้เลยว่าไม่เคยใช้จริงๆ <laughs> ก็เนี่ยแหละ เฮ้ย โอเคเลยยูริชอบนะ คือผมดูแบบ เห็นป่ะทุกคนมันดูตรง แล้วก็เงา เงาดีมาก โอเค ราคาผ่าน แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกผ่าน แพคเกจจิ้งสวยนะคะ แล้วก็พลาสติกไม่กล่องแกงเลย โอเคอันนี้ผ่าน แล้วเดี๋ยวเรามาดูเป็นตัวม้วนผมไฟฟ้ากันต่อนะจ๊ะว่าเป็นยังไง มาต่อกันที่ตัวม้วนผมอัตโนมัติมากนะคะ ตัวนี้ยูริไม่เคยใช้เลยเพราะเป็นคนแบบรู้สึกมันจะ work หรอ เพราะเราก็ม้วนพวกแกนม้วนผมเป็นอยู่แล้วเนาะ ก็มาดูกันอันนี้คือหน้าตาข้างในนะจ๊ะ นี่เป็นแบบนี้เขามีหวีมาให้ด้วยแหละ อันนี้คือไว้ยังไง เดี๋ยวนะ เปิดออกมาช่องนี้ อ๋อ ช่องนี้เป็นแบบถุงใส่ตัวเครื่องม้วนนะคะ เอ้ยน่ารัก มีความสีชมพู แล้วก็อันนี้เลือกเป็นสีขาวชมพูมา มันจะมีสีแบบชมพูทั้งแท่งเหมือนตัวหวี เนาะ แต่อันเนี้ยคือให้มันแตกต่างนิดนึง แล้วก็แกนก็ค่อนข้างยาวอยู่ ปกติอะยูริแบบผมยาวมากๆอะมันจะมีแบบบางยี่ห้อที่มันแบบสั้นมากอะที่เห็นในเว็บ Shopee นะ แต่อันเนี้ยยาวดีนะคะ ก็คือมันโอเคนะ แล้วก็ข้างในก็จะมีอะไรอีกหนอ อ๋อ ข้างในข้างในนี้ก็จะมีแค่หวีค่ะ เป็นหวีแบ่งผมแบบนี้ เฮ้ยคือเราอยากลองใช้นี้มากเลยอะมันคือยังไงหรอ เดี๋ยวขอขอต่อ เหมือนแบบเด็กแกะลองของเล่นจริงๆอะ แล้วก็เป็นสายแบบนี้นะคะ หุ้มมาอย่างดี แล้วก็อันนี้ก็มันก็จะมีแค่แบบปุ่มกดตรงนี้ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ตรงนี้ แล้วตรงนี้คือไม่มีอีกแล้ว น่าจะเป็นแบบตัวปรับอุณหภูมิตรงแถวนี้มั้ง ยูริก็ไม่แน่ใจว่าปรับยังไง เพราะว่าตัวนี้ไม่มีคู่มือเหมือนไอตัวกี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลองเล่นคำเอา เพราะอันนี้ก็ไม่ได้ดูคลิป review ใครเลย ก็คือสอยมาแบบงงมาก แล้วก็อันนี้เขาน่าจะใส่แบบนี้ อ๋อใส่แบบนี้จริงๆด้วยมันเป็นแบบนี้ทุกคน แต่ลองครั้งแรกเราก็ไม่น่าจะต้องกล้าเดียเดือแบบนี้ป่ะหรือหรือยังไง เราลองแบบนี้ก่อนดีกว่าว่ายังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กแป๊บ อ่ะ อันนี้เสียบปลั๊กแล้วนะคะ น่าจะกดปุ่มอย่างนี้ อ๋อแบบนี้ แล้วถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยล่ะ อ๋อ ก็คือกดหนึ่งครั้งอุณหภูมิก็จะเลื่อนขึ้นแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็คือหมุนอย่างนี้ อ๋อ เฮ้ยมันหมุนเลยอะเรานึกว่ามันต้องกดค้าง แล้วให้มันหยุดยังไง อ๋อ หยุดก็คือกดอย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็คืออย่างนี้ เอ้ย อันนี้ไม่เมื่อย อันนี้โอเค คือยูริเคยเห็นแบบบางอันอะมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไร อุ้ยอุ้ยมันมันร้อง อ๋อ อุณหภูมิมันโอเคแล้ว ร้องร้องอะไรอ่ะ น่าจะอุณหภูมิโอเคแล้วยูริไม่แน่ใจว่ามันร้องอะไร หรือว่ามันจะหยุดเอง อ่ะอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือคลำพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือยูริเห็นบางยี่ห้อ เราจะต้องกดปุ่มค้างไว้มันถึงหมุนเนาะ แต่อันนี้คือกดแล้วมันก็จะหมุนเลย Amazing มาก นี่ร้อนแล้วไฟหยุดกระพริบแล้ว ไฟค้างแล้ว ทีเนี้ย อันเนี้ยตรงเนี้ยน่าจะร้อน เราต้องไม่แตะต้องมัน เดี๋ยวมันจะลวกใช่ปะเดี๋ยวขอแบ่งผมแป๊บหนึ่งอ่ะ เราก็มีที่แบ่งผมจากตัวหวีเมื่อกี้มาใช้นะคะ เพราะว่าของกล่องนี้มันไม่มีตัวแบ่งผมให้ไง มันมีแต่หวีอะหวีเอามาทำไม เฮ้ยหวีทำข้างเดียวดีกว่า จะได้เปรียบเทียบว่าข้างนี้ตรงข้างนี้ม้วนอะไรอย่างเงี้ย เออ เราจะม้วนออกก็น่าจะต้องกดปุ่มไปทางทางที่เราต้องการ ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็น่าจะเอาผมเข้าไปแบบนี้ ฟึบ ถูกบอแล้วก็กดปุ่ม เฮ้ย มันเข้าไปแล้ว อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเข้าเข้างงงๆเพราะมันแบบนี้ อ่ะหน้าค้างไว้ แล้วมันจะหยุดเองไหมอ่ะ อันนี้คืออยากรู้อย่ารอดูนี่เรามันมีความแบบยึกยักยึกยักนี้ได้ด้วยนะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกอะทุกคนยูริคิดว่ามันน่าจะหยุดเองนะ หรือว่าไงอะมันจะหยุดเองไหมวะเฮ้ยยูริว่ามันเริ่มตึงเกินไปแล้วล่ะ อ่ะ ฟึบ เดี๋ยวนะ อ๋อมันติดๆแล้ว อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค งงมากทุลักทุเล แต่ก็คือโอเคนะ ลอนก็ออกมาค่อนข้างเป็นเกลียวอยู่นะทุกคน แต่แกยูริมีความแบบพอเรายึกยักยึกยักเยอะๆแล้วมันเริ่มชิดเกินไปเรากลัวลวกหน้าเลยต้องรีบหยุดก่อนนะคะ ทีนี้มันได้ยินเสียงตืดๆมันน่าจะอยู่ตอนที่มันมีเสียงตืดๆอะในความคิดของยูรินะ เราลองแบบไม่ยึกยักมั่งดิ เมื่อกี้ยึกยักแล้วมีความหวาดเสียวมากเลยอะเหมือนมันจะแบบดูดเข้ามาใกล้ๆหน้าอะ หมุนไปด้านนี้ อ้าว ร้อนนะ ตายแล้วเหมือนมาโชว์เอ๋อทุกคนดูอ่ะแบบนี้ นี่ใช่ไหมโอเคโอเค ลองดูว่าถ้ามันตืดๆมันก็คือจะเป็นช่วงนั้นหรือเปล่า คือค้างไว้อย่างเงี้ยเนาะ อย่าไปยึกยักยึกยักแบบที่ยูริทำแรกๆนะคะ ที่มันเข้าๆออกๆเงี้ย เพราะว่ามันจะเหมือนแบบไอ้ตรงที่ม้วนมันก็ม้วนจังเลย มันก็จะเหมือนแบบพันพันมั่วแล้วมันก็เริ่มจะติดใกล้หน้า มันก็จะหวาดเสียวนะว่ามันจะแบบลวกหน้าเราหรือเปล่า แต่นานนะ ถ้ารอมันติดเองอะยูริอยากรู้ว่ามันจะนานแค่ไหน นานมาก นานมาก หรือมันจะไม่หยุดเองวะ นี่คือความอยากรู้ส่วนตัวมันจะหยุดเองไหม ทุกคนต้องลุ้นไปพร้อมกันนะคะ หรือมันจะไม่หยุดเองอะ เอาละยูริรู้สึกว่ามันนานเกินไปละมันเกินความเป็นจริงเกินไปละยูริว่ามันน่าจะไม่หยุดเองเพราะฉะนั้นเราต้อง กด กดแล้วมันก็จะหยุด แรกกี้ทำไมมันถึงดังอ่ะ อ๋อคือหยุดแล้วก็เอาผมออกได้ไอ้ที่มันตีดตีดคือตีดตีดว่าเอาเตรียมผมออกได้อ๋อนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนโหร้อนอยู่นะเนี่ย ร้อนเลยอะโอเค เก็ตแล้วเริ่มคล่องเริ่มคล่องถือว่าโอเคอยู่นะ อันแบ่งช่อนิดนึงมาเราจะเล่นกันต่อหมุนเข้าก็ได้นะแต่เราอยากให้หมุนออกตลอดเนาะก็คือเอาผมเสียบเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะมันร้อนนะทุกคนในตรงแกนน่ะอย่าไปโดนมัน เสียบไปอย่างนี้แล้วก็กดปุ่ม เออมันก็จะหมุนผมเราเข้าไปแบบนี้โอ้โอ้โอ้ อ๋อ เออมันมีความแบบเข้าๆออกๆนิดนึงอะมีความงง แต่ก็ถือว่าได้อยู่อะแล้วเราก็นับหนึ่งถึงสิบวิแล้วกัน กดหยุดแล้วรอให้มันเสียงดังแล้วค่อยเอาออก อ่า <laughs> มีความแบบรอลุ้นนี่มันก็จะประมาณนี้อันนี้คือแบบอันนี้งงนิดนึงนะคือยูริว่ามันสะดวกนะแต่น่าจะต้องใช้ทักษะนิดนึง คือต้องต้องชินก่อนอะ อันนี้ทำครั้งแรกมีความงงคือถ้าคนผมไม่ยาวมากก็น่าจะ work แต่ยูริผมยาวไงมันก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าต้องแบบใส่เข้าไปตั้งแต่แกนผมนี้เลยหรือเปล่าอะลองลองแบบใส่กลางๆผมลองไม่ปลายผมนะ ก็หมุน อ่า ใส่กลางผมมันก็จะโอเคเนี่ยเออไอ้กี้มันหลุดไปรอบนึงแล้วมันก็จะหมุนเข้ามาใหม่ แล้วก็ค้างไว้ประมาณนี้แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็รอมันติดติด ติดสิ ติดสิ จริงๆเอาออกก่อนมันติดก็ได้มั้งเนี่ยโอเค ไอ้เกียถ้าสมมุติว่าผมใครยาวมากมันจะมีสิทธิ์ในการที่มันจะแบบไปเหมือนพันกันตรงนี้แล้วมันจะแบบใกล้หน้ามากแล้วอันนี้คือกลัวมันลวกหน้ามากทุกคนป้าอันนี้คือพวงที่ทำแล้วเราจะยังไม่ยุ่งกับมันนะคะ ก็จะเอามือหมุนนี้ไปก่อนให้มันเป็นช่อเดียวกันเฮ้ยแต่ลอนมันแน่นอยู่นะเนี่ยโอเค เราจะทำช่อบนแต่ด้านหน้ายูริไม่รู้มันจะทำได้ไหมทำไม่ได้แน่เลยอะเนี่ยอีปอยหวานของยูริเนี่ยลองไหมล่ะ ลองไหมล่ะ ไม่เอาดีกว่าน่ากลัวมากเลยอะเอาไหมอะอะลองนิดนึง เออเออมันก็จะแค่นี้ใช่ปะ อย่าให้มันใกล้หน้ามากนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันดึงแล้วแบบติดหนังหัวละอันนี้หนังหัวลวกแน่ๆประมาณนี้พอแล้วเราไม่รอมันติดแล้วเราออกละเอ้ยโอเคได้อยู่ปอยหวานไม่รอติดละเธอน่ารำคาญ <laughs> มีความเถียงกับเครื่องเนี่ยจับชอบประมาณนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปตรงกลางแบบนี้พูดเหมือนแบบใช้มานาน พอจับทางได้อยู่ เนี่ยแล้วเราก็ต้องแบบพอผมขยาวมากอ่ะมันก็จะต้องประมาณนี้เพราะว่าอันนี้ก็จะเริ่มสุดแกนอยู่ดีละพอมันพันแบบนี้มันก็คือจะผมจะไม่ติดแล้วนะทุกคนแต่มีความหวาดเสียวนิดนึงไงบ้างมันก็ผมก็จะมีความกระยึกกระยึกอยู่ก็พยายามระวังพอมันเริ่มแบบมันจะติดคนมากก็เอาออกก็ได้นะอ่ะยูริเอาประมาณนี้สิบวิแล้วก็ออกเออ มันก็จะเป็นช่อแบบนี้เลยโอเค ทำไปเรื่อยๆจนครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูลอนกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ อ่าแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะคะที่ยูริลองตั้งแต่ทำมาทั้งหัวเนี่ยยูริรู้สึกว่าถ้าใครกลัวมันกินผมที่ยูริพูดไปก็คือเปิดใช้เลยปุ๊บพอมันหมุนผมเข้าไปหมดแล้วปุ๊บกดหยุดนะคะแล้วค้างไว้แบบนี้เลยก็ได้ก็คือไม่ต้องปล่อยให้มันหมุนปะลุมติ้วปิ้วอ่ะเห็นไหมไหมมันติดปุ๊บก็แสดงว่ามันน่าจะอยู่ทรงรอนละเอ๊ะมันก็จะมาเป็นเกลียวแบบนี้เลยเริ่มคิดได้ด้วยตัวเองว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะเออลอนมันก็จะแน่นประมาณนี้เลยนี่เดี๋ยวเราม้วนอีกนิดนึงแล้วมาสางดูว่าพอสางผมแล้วลอนมันแบบสวยไหมเพราะนี้มันแบบค่อนข้างจะไม่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาสางดูก่อนว่าลอนมันเป็นแบบไหนเนาะพอสางแล้วนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ลอนก็เด้งอยู่สวยอยู่เลยนะเนี่ยสวยมากด้วยนะคะแล้วก็ เนาะให้เห็นความแตกต่างว่าอันนี้ใช้หวีไฟฟ้าอันนี้ใช้แกนม้วนผมอัตโนมัตินะคะก็จะเห็นเลยว่าข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งหยิกแล้วก็เดี๋ยวยูริจะมาลองใช้ตัว หัวแปรงที่เขาให้มาไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกันก็คือหยิบตัวนี้มาเสร็จปุ๊บอันนี้ยังร้อนอยู่นะระวังด้วยอ่ะใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้ อ๋อแล้วมันก็จะปึ๊กเข้าไปเลยเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกของเขาตรงนี้เห็นไหมมันก็จะหมุนไปอย่างนี้เลยโอเค มันใช้ยังไงเนาะเอาเอาด้านนี้แล้วกันนะด้านนี้ไอ้กีมันตื้อๆช่างมันเพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันยังไงอะต้องเสียบผมไหมหรือไม่ต้องเสียบยูริว่าไม่ต้องเสียบแน่เลย คือไม่น่าจะต้องเอาผมเข้าไปในแกนนะคะน่าจะแบบนี้เสร็จแล้วขอยูริคำนึงคือคิดก่อนเอาผมมาประมาณช่อหนึ่งเท่านี้ เสร็จปุ๊บ เอาผมเข้าไปแบบนี้เหรอ อ่ะหมุนออกหมุนออกกดนี้ เฮ้ยยูริว่ามันติดอ่ะอ้ออ้ออ้อเดี๋ยวนะ มันมันไม่เคเลยอะทุกคนยูริว่าหวีนี้ไม่น่าจะได้ใช้ละก็อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะต้องปลายอะเราลองอีกรอบ นี่นะ กดหมุนออก เอาไม่ได้อันนี้ค่อนข้างไม่เข้าใจอะทุกคน อ๋อยูริว่าผมมันติดอะอ๋อ ผมมันติดยูริหวีนี้ไม่ค่อย work อะแต่แต่ยูริว่ามันต้องทำอะไรได้สักอย่างสิอ่ะหรือว่ายกโคน คิดว่ามันน่าจะยกโคน เราต้องพยายามใช้ทุกส่วนที่เขาให้มาอย่างนี้เหรอ แล้วก็หมุนออกนิดนึงอะ อ๋อ เฮ้ยมันติดอะติดติด อย่างนี้เหรออ๋อเอาละ <laughs> โอ้ยโอ้ยร้อนด้วยเอาเป็นว่าไอ้ตัวนี้นะคะทุกคนเขามีไว้ประดับบารมีเก๋ๆแล้วกันเนาะเราไม่ต้องไปใช้มันแนะนำว่าใครมือใหม่นะคะไม่ต้องใช้หรือใครรู้ว่ามันใช้ยังไงช่วยบอกด้วยคอมเมนต์บอกนิดนึงเพราะนี้งงมากแล้วก็แบบร้อนด้วยอ่ะกี้มือเกือบลวกโอเคเอาเป็นว่าเรามาสรุปเลยดีกว่าว่ายังไงเป็นไงบ้างนะคะเราจะไม่พยายามกับอีหวีตัวนั้นแล้วมาสำหรับตัวหวีไฟฟ้ายูริให้ เก้าเต็มสิบ จะหักทำไมวะ อ่ะสิบเต็มสิบไปเลยแล้วกัน เออยูริว่า packaging มันก็ดี แล้วก็ไม่งอนแงน แล้วก็ตรงเนี้ยคือปลอดภัยมากๆ มันแค่อุ่นๆ แล้วก็อันนี้ก็อุ่นๆ แล้วไอ้ตรงที่ร้อนๆคืออยู่ด้านใน คือสามารถแบบโดนประกบหน้าหน้าไม่ลวก โอเค อันนี้คือดีนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องม้วนผมอัตโนมัติ ถามว่าลอนสวยไหมลอนสวยลอนเด้งเลยนะ ขนาดเราทำแบบงงๆผิดๆถูกๆนะ ก็คือถ้าแนะนำว่าใครผมยาวขนาดยูรินะคะ ก็ให้มันม้วนไปสักพักแล้วกดหยุด แล้วก็รอมันติดแล้วค่อยเอาออก เออ อันนี้ก็คือมันจะไม่ดูดผม แต่ถ้าสมมติใครผมไม่ยาวมากก็คือปล่อยมันหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยกดหยุดแล้วก็เอาออกได้เลยก็ได้ มันก็คือทำได้หลายวิธีแล้วแต่เราจะประยุกต์แล้วก็ใช้ง่าย อันนี้ให้สักแปดเต็มสิบละกัน คือรู้สึกว่ามันสะดวกใช้ง่าย แต่ต้องมีข้อควรระวังก็คือตรงเนี้ยมันร้อนมากๆเลยไอ้ตรงเนี้ยแกนตรงนี้อย่าไปโดนนะร้อน แต่ตรงนี้ไม่ร้อน แต่ตรงนี้คือพอมันหมุนเรื่อยๆ บางคนไม่รู้ใช้ครั้งแรกมันอาจจะแบบปื๊ดหมุนไปเรื่อยๆแล้วผมมันพันอุบัติเหตุพันปุ๊บแล้วแกนตรงเนี้ยอาจจะมาอยู่ใกล้หนังศีรษะมากอาจจะทำให้เราแบบลวกได้ และโดยเฉพาะอีตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยคือเพื่ออะไรไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นัก น่าจะเอามายกโคนหรอ แต่ก็แบบคือไม่สามารถกดหมุนได้เลยอะคือถ้าอย่างงี้เอามาตั้งอย่างงี้แล้วก็เอาออกอย่างเงี้ยน่าจะโอเค หรืออย่างงี้หรอ ไม่รู้ อันเนี้ยไม่โอเคนี่หักคะแนนกับไอ้นี่นะคะ รู้สึกมันไร้สาระมากไม่รู้ว่ามันทำไมหรือว่ามันมีประโยชน์ก็ช่วยบอกด้วยว่ามันใช้ไปยังไงเนาะแล้วก็ review ต่อตรงไปเลยนะคะ ก็เป็นว่าเนี้ยแปดเต็มสิบอันนี้สิบเต็มสิบราคาเท่ากัน ก็ถ้าใครสนใจนะคะยูริแปะเว็บที่ยูริซื้อแล้วกันนะ มันจะมี Shopee มี Lazada แล้วก็มี Facebook ของเขาด้วยนะ รู้สึกเป็นบริษัทแม่เดียวกันเนี่ยแหละเนาะสองอันนี้คือมันเป็นบริษัทแม่เดียวกัน สามารถซื้อ Official ของเขาได้เลยเนาะก็ที่ยูริซื้อมาจากเว็บ Shopee นะคะ ก็คือกดเข้าไปในลิงก์นั้น แล้วก็มันก็จะมีอุปกรณ์ทำผมเยอะแยะมากมายของบริษัทเนี้ย แล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยแกนตัวนี้เป็นแกนตัวใหม่ เพราะว่ามันจะมีความสูงมากกว่า แล้วก็เหมือนว่ามันใช้ง่ายกว่า คือยังไงไม่รู้อะแต่ยูริรู้สึกว่ารุ่นเก่ามันจะสั้นกว่ามั้ง อืม ประมาณนี้ โอเค ก็จบการ review แต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ชอบนะลอนสวยนะ ถ้าแบบเราไม่เจออุบัติเหตุเมื่อกี้คือก็ก็คะแนนอาจจะสูงกว่านี้ แต่แปดเต็มสิบก็ไม่น้อยนะจ๊ะ ถือว่าโอเค ก็ขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้กับผมที่มันไม่เหมือนกันทั้งสองข้าง ชอบข้างไหนคะ ผมตรงเป็นไง ผมตรงก็ อ่ะหลบก่อนอ่ะผมตรงก็เป็นสาวแบบเรียบร้อย ผมหยิกก็จะเป็นสาวเซ็กซี่ อ่า ลองดูว่าชอบทรงไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าชอบยูริผมตรงหรือผมหยิกนะคะ <laughs> ประมาณนี้โอเค วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแอนเซ็กซี่ ไปแบบนี้เลยละ
อะนออย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตาม subscribe ช่อง YouTube YuRiukuri ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของยูริกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ